DPS ของ eula ถ้าเกิดให้ไปเทียบกับการยูหรือว่าหูเต่าคงจะสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นภาษีธาตุไฟเนาะ ส่วนการยูมันก็อรรถประโยชน์นะเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีการเพิ่ม damage ให้ eula อันดับแรกเราจะหา damage hit ที่แรงและเร็วที่สุดก่อน ซึ่ง damage ที่ดีที่สุดก็คือ damage เซตที่ 4 เป็นแอนิเมชันที่เหมาะกับการ cancel มากๆ แต่เพราะการแอนิเมชัน cancel ที่เราใช้ที่เซตที่ 4 มันค่อนข้างที่จะไวเกินไป สกิล E จะ cooldown ไม่ทันทำให้เราไม่มีสกิล cancel animation ได้ต่อเนื่อง ดังนั้นเราจะใช้ Dragon Strike มาใช้ในการ cancel animation ขอเรียกย่อๆว่า DS ก็แล้วกัน DS ก็คือการสร้างความเสียหายจากที่สูงลงที่ต่ำโดยไม่สนใจว่าจะเป็นพื้นที่แบบไหน และสามารถออก animation การโจมตีถัดไปได้ทันที ซึ่งมันเหมาะกับการ cancel สุดๆแล้ว โดยจะมี damage 2 hit เขาเรียกว่า punch attack กับ roll ปะมันเรียกอะไรนะ roll punch หรอเขาเรียกง่ายๆว่า damage slash กับ damage impact ซึ่ง damage slash เป็นการสร้างความเสียหายกลางอากาศ ส่วน impact จะเป็นสร้างความเสียหาย damage ที่กระทบกับพื้น ซึ่งเป็นความเสียหายที่แรงที่สุดของ normal attack วิธีการทำก็คือต้องมีโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ จริงๆไม่มีก็ได้แต่ว่ามันทำยาก ถ้ามีเยอะก็จะทำให้ทำง่ายขึ้น เมื่อมีหลังจากสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ หลังจากนั้นภายใน 0.2 วิทำการ dash และตามด้วยกระโดดและกดปุ่มโจมตี ก็จะได้1 Dragon Strike ซึ่งการทำก็ กด dash กระโดดให้มันพร้อมๆกันให้มันเป็นโดดแบบโดดไกลอะ ลองทำดูก็น่าจะทำได้อยู่หรอก หลังจากนี้เราจะเอาความเสียหายทั้งหมดที่ทำได้นำมาแยกข้อมูลกันเพื่อใช้ในการคำนวณ <laughs> เพื่อใช้ในการคำนวณ damage 4 เซตแรกจะมีใช้เวลา 2.24 วิ สร้างความเสียหายเท่ากับ 809 ส่วน damage เซตที่ 5 ใช้เวลาสูงถึง 1.38 วิ สร้างความเสียหายแค่ 284 ส่วน Dragon Strike ใช้เวลา 1 วิ แต่สร้างความเสียหายค่อนข้างที่สูงเลย 442 โดยสมการที่จะใช้คำนวณเป็น 2.24 เป็นเวลาสูงสุดเป็นตัวตั้ง จริงๆ จะใช้ตัวเลขอะไรก็ได้ล่ะ โดยสูตรที่จะใช้คำนวณเป็นสูตรดังนี้ก็คือ 2.24 เท่ากับเวลาคูณ A เท่ากับ damage คูณ A โดยผลลัพธ์ที่จะมีดังนี้แล้วกัน 890 457 แล้ว 990 จะเห็นได้ถึงความแตกต่างของ damage ที่ห่างกันเกือบ 2 เท่าของ 809 กับ 457 ดังนั้นเราจะตัด damage ของ 457 ออก เราให้เหลือ damage แค่ 809 กับ 990 แล้วกัน โดย combo นั้นเราจะเป็นแบบนี้ เราจะกด E ตามด้วย normal attack 4 เซต แล้วก็ Dragon Strike แล้วตามด้วย normal attack อีก 4 เซต โดยที่เราสามารถทำวนซ้ำแบบนี้ได้เรื่อยๆ ที่ต้องกด E ก่อนเพราะโดยทั่วไปเราจะแปะสายฟ้าเพื่อลดเกราะ ด้วย damage ลดเกราะมันเพิ่ม damage มาให้ 15% สำหรับ combo มันคือ damage ที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย ถ้าไปเทียบกับการเล่นธรรมดาของ eula damage ที่เพิ่มมาจะเพิ่มมาประมาณ 34% แต่เมื่อลดเกราะก็ได้เป็นมันจะโดนปรับ amp เข้าไปเป็น 40% แต่ก็อาจเพิ่มขึ้นลง 1-2% มันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วในการ cancel ของคนเล่นด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นแค่ทฤษฎีเรามาดูในการภาคปฏิบัติดีกว่า โดยตัวละครที่จำเป็นต้องมีในทีมก็คือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ โดยการทดสอบแรกผมจะเล่นแค่ 2 ลมก่อน หลังจากที่เล่นมาได้สักพัก โดยทั่วไปศัตรูนั้นจะตายโดยใน combo เดียวอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ผมก็จะลองเล่นคู่กับไดโอนาดู เพราะว่าโล่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แถมยังช่วยฟื้นพลังงาน จากประสบการณ์ในการสู้กับบอสจริงๆมันค่อนข้างที่เป็นปัญหาเพราะว่าโล่มันค่อนข้างที่จะบาง มันรับ damage ได้แค่ 1-2 ทีโล่ก็แตกแล้ว แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการเอา damage ยัดหน้าก็ได้ให้มันจบๆไปเลย ซึ่งปัญหาอีกอย่างเลยก็คือ eula มี combo ที่ยาวดังนั้นมันจะทำได้แค่ 1-2 combo เท่านั้น แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเล่นแบบทั่วไป เพราะว่า footage ไม่มีไดโอนาก็เลยไปอัดใหม่ มันก็เลยเล่นแปลกๆไงก็ไม่ว่ากันนะ เพราะไงก็เป็นมันก็เป็นการ cancel animation เหมือนกันอยู่แล้ว
決闘せよ。わめきなさい。それ、そこ、それ、粉々よ。それ、よっ、決闘せよ。憲兵、王は立つ。目には目を。それ、よっ、よっ。粉々、そこ、それ。わめきなさい。よっ、そこ。よっ、よっ。粉々よ。それ。はい。早く。陣営のごとく。わめきなさい。
俺は敗者に優しいからね。
はい、決闘せよ。よっ、はい。
力だ。
それ、粉々よ。
少しは成長した。
はい、結束せよ。よっ。えい。はい。はい。それ、わめきなさい。粉々よ。はい。結束せよ。やっやっ。やるね。それ。
私は甘く見な。
わめきなさい。はい。ふっ。砕け散れ。よっ。はい、やっ。はっ。なかなか。よっ。粉々よ。はい。
反省しなさいよ、パラさん。
よっ、やっ。
การ Cancel Animation พื้นฐานก็น่าจะหมดไปแล้ว เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องของการทำ combo บ้าง คราวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง step ของการทำ Cancel Animation ซึ่งจะมีโดยจะมี combo หลักอยู่ที่ 4 combo ส่วน combo เสริมผมจะไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่ามันเยอะ combo แรกของ combo หลักเลยก็คือ EN4 DS N4 ซึ่งก็ Animation อันแรกที่เราทำนั่นแหละ โดยจะมีจุดเด่นก็คือการจำนวนโจมตีครั้งที่เยอะ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ดาบ Broken Pipe combo นี้จะดีมาก มันใช้กับการฟื้น stamina ได้ดี เพราะว่า Dragon Strike มันใช้ stamina แล้วก็ได้โบนัส damage อยู่ที่ 34%ส่วน combo ที่ 2 เป็น EN2 DSN4 เป็น combo ที่ใช้ฟื้นพลังงานธาตุได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เป็น combo ที่ดีที่สุดของ Eula ที่ทำได้ เพราะว่ามันได้โบนัส damage ที่ 36% combo ที่ 3 เป็นคล้ายๆกับ combo 2 EN4 DSN2 ซึ่งจะเหมือนกับ combo ที่ 3 ทุกอย่าง แต่ว่า combo นี้จะใช้กับเป็น combo ต่อ combo กับ combo อื่น เช่น stamina หมดใช้ combo 1รอฟื้นพลังงานใช่ไหม แต่ว่า stamina ไม่เต็มใช้ combo 3 ช่วย มันก็จะเต็ม แล้วก็ DPS ไม่ตกเลย combo ที่ 4 N2 DS N2 DS N2 combo นี้เป็น combo ที่ DPS สูงที่สุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมาก มันเพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะทำลายเกราะแล้วก็โล่ไวมาก โดยแลก stamina ต่อเนื่อง แล้วก็ไม่มีความสามารถฟื้นพลังงานเลย โดยมีโบนัส damage อยู่ที่ 37%อ่ะ ตัวเสริม combo เอาจริงว่าจะไม่พูดแล้วเป็น combo เสริมอะถ้าเกิดคุณโลกหลังๆแล้วอะมันน่าจะได้ใช้อะมันก็คือ N2 EN2 ซึ่งเป็น combo ที่แบบ burst ค่อนข้างไว มันจะเป็นโบนัส damage สั้นๆอะ39%ซึ่ง DPS มันสูงมาก มันเป็น combo รีด damage การใช้ combo ถ้าไม่ตายก็จะเป็น EQ แล้วก็ N4 E N4 DS
それ、結束せよ。兵糧のようにうなれ。よっ。はっ。砕け散れ。はっ。
กลุ่มดาวซึ่งของ eula นั้น C1 นั้นไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่า eula ต้องใช้ skill Cancel Animation ตลอดเวลาถ้าเรากดค้างปั๊บ skill เราจะ cooldown นานเกินไปแล้วเราจะไม่มี skill Cancel Animation ดังนั้นหมายความว่า eula นั้นจะไปเก่งจริงๆก็คือ C2 ในส่วนของ tier list อาวุธผมจะจัดไว้ตามนี้ก็แล้วกัน ใครดูไม่ทันก็กดหยุดดูเอาแล้วกันเนาะ สรุปแล้ว eula สาย combo นั้นจะสู้ DPS ของตัว Tier S ได้ไหม ถ้าให้พูดตรงๆเลยก็คือยากเหมือนกันนะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบด้วยการตัดเรื่องของอาวุธประจำตัวออกไปนะ เพราะว่าของฮูเต๋าการยูมันเทพเกินหน้าเกินตาคนอื่นไปหน่อย โดยแต้มพลังของแต่ละตัว โดยจะใช้ combo ธาตุ passive ตัวละครมาคิดเป็นตัวเลข DPS ตามนี้แล้วกันเนาะฮูเต๋าจะมีอยู่ที่ 1447 ซึ่งนี่คือฮูเต๋า C1 โดยใช้ passive เลือดต่ำกว่า 50%ด้วยนะ และของการยูจะมีอยู่ที่ 750 และยูล่าจะอยู่ที่ 1248 DPS ขอเริ่มจากความเก่งแล้วกันนะ อันดับหนึ่งผมยกให้ฮูเต๋าด้วยภาษีธาตุไฟและพลังโจมตีมหาศาล แถมยังทำ combo ธาตุได้ต่อเนื่องทำให้เป็นตัวละครที่มี DPS สูงที่สุดในเกม แถมอาวุธประจำตัวก็โคตรจะ OP เลย อันดับ 2 ยังไงก็คงให้การยูอยู่แล้วอ่ะ แม้ว่าจะมี DPS ที่สู้ตัวละครอย่างยูล่าหรือฮูเต๋าไม่ได้ แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่เล่น buff กับเพื่อนแล้วมันเก่งกว่าทั้ง 2 ตัวละครตัวนี้ แล้วยังเล่นได้หลายตำแหน่งและไปได้ทุกสถานการณ์ แถมเล่นง่ายสุดๆด้วย แล้วอาวุธประจำตัวยังเป็นอาวุธประเภทคูณท้ายอีกอันดับ3ยูล่า combo ถึงแม้จะมี DPS ที่สูงและความสามารถหลาย ๆ อย่าง แต่ด้วยเงื่อนไขหลายอย่างทั้งการเลี้ยง stamina การจ่าย combo เพื่อหลบ damage ไม่ให้โล่แตก แถมยังเป็นตัวละครที่ dash แทบจะเป็น DS อย่างเดียว ในขณะที่การยูและฮูเต๋าเป็นตัวละครที่เล่นชิวๆเพื่อให้ได้ DPS ที่ดี ในทางกลับกันยูล่าต้องเบ่งกล้ามต่อยหน้าทุกคนเพื่อให้ damage ที่ดี ถ้าหากไปเทียบกับ 2 ตัวละครข้างต้น แต่ถ้าหากคุณสามารถทำได้ทั้งหมดนี้ นี่คือตัวละครที่สามารถไปได้ทุกที่เพราะเป็นความเสียหายกายภาพ และสามารถทำ CC ได้จาก combo นี่คือตัวละครที่ครบเครื่องมากๆ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องดันที่มันเพิ่ม cooldown แล้วก็ติดสถานะน้ำแข็ง และนี่ก็คือยูรา tier S แต่อาวุธบัดซบจังวะ ด้วยความที่ว่าเพราะนี่เป็นตัวละครที่ผมอวยมาก ผมก็เลยผลักมันขึ้นมาได้แค่นี้ถึงจะเป็น tier S ระดับที่ 3 ก็เถอะกว่าจะเล่นเป็นก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน